สำหรับลูกค้าที่กำลังเล็งหารถตู้ไมล์ต่ำแสนนะคะ วันนี้ทรายคัดมาให้แล้วค่ะ คันนี้เป็น Toyota Commuter เครื่อง สามพัน เกียร์ manual นะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์คันนี้เพียงแค่ แปดหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นเองนะคะ เบาะผ้า สี่ แถว สิบสอง ที่นั่ง ตึงๆ ฟูๆ สวยๆ ทำสปามาให้แล้ว รถสวยพร้อมใช้สุดๆ คันนี้นะคะ ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ดาว แปดหมื่น ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย ท่านไหนสนใจรถตู้สเปคนี้อยู่นะคะ ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับทรายเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องรถตู้มือสองทรายเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าท่านไหนกำลังเล็งหารถตู้ไมล์ต่ำแสนนะคะ แล้วถามว่าไมล์แท้ไมล์เดิม ไมล์จริงไหม เคยมีการกลับไมล์กอไมล์มาหรือเปล่า ขออนุญาตรับประกันและ confirm ตรงนี้เลยว่าไมล์แท้ไมล์เดิมประวัติศูนย์ลูกค้าสามารถนำรถไปเช็คได้เลยนะคะ รถหน่วยงานนะคะ ประวัติศูนย์อยู่แล้วเช็คได้ตลอดนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Commuter เครื่อง สามพัน เกียร์ manual นะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์ แปดหมื่นแปดพัน นะคะ เครื่องดีเซลเนาะโฉมกันดั้มหน้าสั้นหลังคาสูงนะคะ คันนี้เป็น Minor Change แล้ว กระจังหน้าสีโครเมียมนะคะ สวยๆ เงาๆ สองชั้นใหญ่ๆ แบบนี้ ทรงหล่อเท่มากๆนะคะ คันนี้ทำสปามาให้แล้ว รถสวยพร้อมใช้ไม่ว่าจะเป็นตัวสีผิวพรรณสวยออร่าเล่นแสงเล่นเงาสุดๆ ไฟหน้าเป็นโฉมฮาโลเจนนะคะ ซูมไปจนถึงด้านในนะ คันนี้ไม่มีกระไม่มีฝ้าใดๆนะคะ ด้านในจานฉายเนาะ ถ้ามีกระมีฝ้านะคะ เวลาเราส่องแสงออกที่พื้นเนี่ย คือตัวแสงที่มันส่องอยู่ที่พื้นมันจะเป็นจุดๆๆๆนะ แต่ว่าคันนี้คือสวยงามนะคะ ตัวจานฉายเนี่ยฉายแสงได้ปกติเลย ในส่วนของตัวตัดหมอกนะคะ ก็มีติดไปให้ คันนี้ก็คือจานฉายสวยงามเช่นเดียวกัน ตัวกรอบไม่มีแตกหักใดๆ กันชนหน้านะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะสำหรับคันนี้สโลปสันเหลี่ยมฝากระโปรงสวยงาม เล่นแสงเล่นเงาปกตินะคะ ท่านไหนสนใจนะ คันนี้อยากจะเข้ามาดู อยากจะเข้ามาทดลองขับ ใจเรียนเชิญได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ย่านมีนบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งนะคะ แล้วติดต่อมาหาทรายได้เลย ไลน์ ไอ ดี เอส เอ ไอ หนึ่งสองเจ็ดเก้าเก้า นะคะ หรือว่าด่วนโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สาม สี่ นะคะ คันนี้ทะเบียน เจ็ดหนึ่งห้า เลข สาม ตัวจำง่ายๆนะคะ เลขสวยมากๆ กระจกมองข้างเป็นระบบพับปรับไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างสวยงามนะ ไม่มีรอยแตกหักใดๆ แล้วก็โลโก้ Toyota จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ เช็คได้เลยนะคะ เขาจะสลักไว้ด้านล่างตรงนี้เนาะ แล้วก็สโลปประตูนะคะ เป็นเส้นตรงๆ สวยๆ เงาๆ ตั้งแต่ช่วงหัวไปจนถึงช่วงท้ายเลยนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็คันนี้นะคะ เป็นยางปี สองพันสิบเก้า ล้อกระทะขอบ สิบห้า พร้อมฝาครอบ ล้อกระทะมีรอยนิดนึงนะคะ ตรงฝาครอบตรงนี้นะ แต่ซื้อรถกับทรายไม่มีปัญหาแน่นอน ทรายแถมชุดใหม่มือหนึ่งไปให้ลูกค้าเลยนะคะ ในส่วนของโครงหลักรถนะคะ ไม่มีประวัติตัดต่อใดๆ พ่นสีกันสนิมมาให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ คันนี้เช็คได้นะ รถมือสองบางทีอาจจะไม่มีอาจจะมีความไม่สบายใจกันสักนิดนึงนะคะ แต่ร้านเรานะเปิดมากว่า ยี่สิบสี่ ปีแล้ว แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เป็นที่ของเจ้าของซื้อขาดนะคะ ไม่ใช่เป็นที่เช่านะคะ เราลูกค้าซื้อรถไปแล้วนะคะ เราก็ยังอยู่ตรงนี้ ถ้ารถมีปัญหาอะไรก็สามารถติดต่อมาได้ แล้วก็มีวารันตีหลังการขาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวเครื่องเรื่องระบบไฟนะคะ เรามีประวัติอ่าเรามี วารันตีให้ลูกค้าได้ด้วยอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของกระจกนะคะ ติดฟิล์มนะ ไปให้ลูกค้าแล้วสวยพร้อมใช้โลโก้ Toyota ก็มี ให้ลูกค้าได้เช็คได้ชมกันนะคะ ในส่วนของรางน้ำเม็ดอาร์คนะคะต่างๆ คมๆ สวยๆ ถ้าลูกค้าไปดูรถมือสองนะเราเม็ดอาร์คไม่คมไม่สวยแบบนี้แสดงว่าคันนี้เคยมีการทำสีมานะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเคยมีการเคาะมาถ้าสมมติตะแคงลงข้างทางนะคะ แล้วตรงรางน้ำตรงนี้มันบุบมันเบี้ยวแล้วเขาเคาะขึ้นมา ในส่วนของตรงนี้นะคะ มันจะไม่ชัดไม่กลมไม่คมแบบนี้นะคะ ดูรถมือสองก็ฝากดูในส่วนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ในล้อด้านหลังนะคะ อาจจะมีรอยนิดนึงแต่ว่าแน่นอนนะคะซื้อรถกับทรายนะแถมฝาครอบงานใหม่มือหนึ่งไปให้เลยนะคะ ในส่วนนี้ไม่ใช่ปัญหาของเราแน่นอนนะคะ แล้วก็โครงหลักด้านขวานะคะ นี่ประมาณนี้เลยนะ ไม่มีประวัติตัดต่อใดๆสวยๆใหม่ๆเป็นโครงเดิมๆนะคะ หล่อแบบนี้มาจากศูนย์เลยนะคะ แล้วก็ฝาท้ายนะคะ ไม่มีรอยบุบบุ๋มนะคะ อุปกรณ์ต่างๆ ในส่วนของฝาท้ายก็จะเป็นอ่าการปัดน้ำฝนเนาะมีติดไปให้ครบๆไฟเบรกดวงที่สามนะคะ พร้อมโลโก้ไทยโคอิโตะก็มีติดไปให้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นกระจกมองหลังนะคะ ตรงตอนถอยเนาะก็มีติดไปให้โลโก้โตโยต้าโลโก้สัญลักษณ์โตโยต้าก็มีติดป้ายนะคะ ไฟท้ายไม่มีแตกร้าวไม่มีแตกลายง่ายนะคะน้ำไม่มีเข้าเลยนะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากจะเข้ามาดูนะคะโลโก้ หรือว่าแบบอยากมาเช็คว่าอะไรงานแท้งานเดิมนะคะ ติดต่อทรายมานะ เดี๋ยวทรายพาชมเดี๋ยวทรายพาเช็คนะคะ ประมาณนี้ช่วงกันชนท้ายนะคะ ไม่มีรอยใดๆเนาะประมาณนี้นะคะ ในส่วนของล้ออะไหล่ คันนี้อุปกรณ์มีครบๆล้ออะไหล่อุปกรณ์ถอดล้ออะไหล่แม่แรงเราก็มีติดไปให้นะคะ ตัวแหนบคันนี้สวยมากนะไม่มีสนิมเลยมีฝุ่นนิดนึงนะคะ แล้วก็ในส่วนของเพลาท้ายก็น้ำมันเพลาท้ายนะคะ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ต่างๆ เราเปลี่ยนเรา service ให้ลูกค้าครบทุกจุดเลยนะคะ ตามระยะเนาะประมาณนี้นะคะ ตัวผิวพรรณนะคะ ฝั่งขวานะคะ ก็ไม่มีรอยบุ๋มๆใดๆคันนี้ พอแล้วเสียงก้องกังวานมาก คือไม่เคยมีการเคาะไม่เคยมีการโป๊พ่นสีนะคะ ถ้ามีการเคาะแล้วแบบทำสีมันหนาๆมาประมาณเนี้ยคือตรงเนี้ยเขาจะเป็นเสียงที่ไม่ใช่เสียงเดียวกัน แล้วก็ไม่ใช่เสียงที่ก้องกังวานแบบนี้เนาะประมาณนี้นะคะอันในส่วนของอ่าภายในนะคะ ภายในคันนี้จะเป็นเบาะผ้าสี่แถวสิบสองที่นั่งเนาะด้านหน้านะคะ มีที่นั่งสามที่นั่งอาจจะเสริมตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าถ้าไม่ใช้ก็ปิดเก็บประมาณนี้ แต่ถ้าจะใช้ก็เปิดออกนั่งได้อีกหนึ่งท่านนะคะแอร์แบ็กมีให้ทั้งหมดสองใบฝั่งขวาหนึ่งใบแล้วก็ฝั่งซ้ายอีกหนึ่งใบเครื่องเล่น อ่าเครื่องเล่นวิทยุนะคะเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ต่างๆก็มีติดไปให้ตัวแอร์นะคะเป็นแอร์ปรับ manual นะคะใช้งานปกติแอร์เย็นมากนะคะคันนี้รับประกันเลยนะน้ำยาแอร์เราก็เติมไปให้ลูกค้าได้แบบใช้กันพร้อมใช้เลยนะคะหัวเกียร์คันนี้หัวเกียร์ใหม่นะคะดูยังไงตรงลายหนังตรงนี้มันจะยังเห็นชัดๆอยู่ปกติถ้าหัวเกียร์ใช้งานเยอะๆเขาจับเยอะแบบนี้ใช่ไหมคะตัวเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตรงนี้ค่ะมันจะหายไปมันจะเลือนลางแล้วก็ลวดลายหนังมันจะไม่ชัดแบบนี้เนาะพวงมาลัยก็เหมือนกันนะคะเช็คพวงมาลัยใหม่พวงมาลัยเก่าต้องดูที่ลวดลายหนังตรงนี้ด้วยนะคะลายหนังต้องชัดๆแบบนี้พวงมาลัยไม่มันไม่เงา เวลาเราเข้าโค้งนะคะพวงมาลัยจะหนึบติดมือนะคะ ถ้ามันมันเงาเงาเวลาเราเข้าโค้งบางทีพวงมาลัยอาจจะหลุดมือได้นะคะ ประมาณนี้เนาะอ่าในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ เบาะผ้าสี่แถว สิบสอง ที่นั่ง สิบสอง ที่นั่งนี้สวยตึงฟูทุกตัวนะคะ และทุกตัวมีเข็มขัดนิรภัยอุปกรณ์ใช้งาน ครบๆ สวยๆเลยนะคะ คันนี้ก็ เป็นรถหน่วยงานเนาะ รถเข้าศูนย์ตลอดนะคะ และที่สำคัญได้มาเราทำสปารถสวยพร้อมใช้แน่นอน ในส่วนของเข็มขัดนิรภัยมีให้ทุกจุดเบาะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแถว สาม แถว สี่ แถว สอง หรือแถว หนึ่ง นะคะ มีติดไปให้เลยนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะนี่ ไม่เคยมีการเคาะขอบหน้าต่างใดๆนะคะ เม็ดอาร์คสปอนต่างๆ ก็คมๆ ชัดๆ สวยๆ นะคะ ข้อดีนะของรถหน่วยงานนะคะ แน่นอนคือห้ามเจิม ผ้าหลังคาคันนี้สะอาดสะอ้านมากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของระบบไฟด้านบนผ้าหลังคานะคะ ก็ไม่มีการซ่อมใดๆ ดูตรงไหนนะคะ หมุดตรงนี้ หมุดผ้าหลังคาไม่เคยมีการแกะ ไม่เคยมีการเกลาหรือว่ารื้อออกมาเพื่อซ่อมเลย คันนี้ก็คือเดินระบบไฟเดิมๆมาจากศูนย์นะคะ ระบบท่อแอร์ต่างๆ ก็ไม่เคยมีการซ่อมใดๆ คันนี้ไม่มีไม่เคยมีการหนูเจาะแล้วถอดออกมาซ่อมแบบนี้ไม่มีนะคะ แล้วก็ในส่วนของอาระบบไฟก็เปิดติดนะคะ ปกติเนาะไม่มีช็อตใดๆนะคะ ประมาณนี้ ในส่วนของทางขึ้นนะคะ ใช้งานเยอะอาจจะมีรอย แต่คันนี้ไม่มีรอยเลย คันนี้สภาพใหม่มาก แม่แรงนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ ประมาณนี้นะ อ่าโอเค แม่แรงจะอยู่ด้านในนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ถอดอะไหล่ก็มีติดไปให้ครบพร้อมถุงเครื่องมือนะคะ ตรงนี้เนาะคอนโซลหน้าคอนโซลกั้นระหว่างเบาะหน้ากับเบาะหลังนะคะ ก็นวมบุนวมไปให้แบบนี้นะคะอ่ะในส่วนของอาอุปกรณ์นะคะที่จะได้ไปมีเอกสารแน่นอนแหละหนึ่งเนาะโอนได้ถูกต้องตามกฎหมาย ตัวคู่มือการใช้งานนะคะ ก็มีติดไปให้ด้วยนะคะ ในส่วนของอาฝาท้ายด้านหลังนะคะคันนี้เคยโดนชนท้ายมาไหมเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ถ้ารถคันนี้นะคะเคยมีการชนท้ายมา เราจะดูจากตรงไหนนะคะ ด้านล่าง ตรงนี้นะคะตอนที่หุ่นยนต์นะคะในโรงงานเขาประกอบรถเนาะเขาจะมีแต่งแต้มนะคะ หรือว่าแบบรอยหมุดนะคะของเขาอยู่ถ้ารถคันนี้เคยมีการชนท้ายมาแบบนี้นะคะ ในส่วนเนี้ยเขาบู้เข้าไปเนาะแล้วเขาก็จะเคาะออกมานะคะ ประมาณนี้ในส่วนของกลมๆคมๆตรงนี้น่ะมันจะไม่มีอยู่นะคะ แล้วก็ตัวน็อตเดิมๆตรงนี้คันนี้ก็ยังมีอยู่เลยนะแล้วก็ในส่วนของอ่าเม็ดอาร์คตรงนี้นะคะ ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาก็มีติดไปให้ให้เห็นเช็คดูเช็คกันตรงนี้ได้นะคะไปท้ายงานแท้เดิมนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นงานที่สายแจ้งไปนะคะ ถ้าเม็ดอาร์คคมๆสวยๆแบบนี้ก็คือคันนี้เดิมสวยทำสีมาไหมไม่เคยทำนะคะ เพราะว่าตรงนี้ยังคมๆอยู่ ถ้าเคยมีการทำสีมาตรงนี้จะไม่เห็นเลยนะคะ ในส่วนของโช้คฝาท้ายนะคะคันฝาท้ายคันนี้มีน้ำหนักกว่า สามร้อยกิโลนะคะ ตัวโช้คก็ไม่มีโยกโยใดๆ รับน้ำหนักได้ปกตินะคะ คันนี้นะคะ ตัวเบาะแถวสุดท้ายนะคะ เป็นรุ่นที่สามารถพับแล้วก็แขวนขึ้นด้านบน เพิ่มช่องเก็บสัมภาระด้านหลังได้เยอะมากๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ตัวเครื่องเดี๋ยวเราลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันดูค่ะ เราลองมาสตาร์ทนะคะ ดูฟังเสียงเครื่องนะคะ แล้วก็ดูนะว่าเครื่องมันจะสั่นประมาณไหนนะคะ ถ้าไปซื้อรถมือสองแล้วเครื่องสั่นก็ <coughs> ฝากเช็คเพิ่มนิดนึงนะคะ ก็อาจจะไม่ปกตินะอ่ะดูคันนี้นะคะ โอเค คันนี้สตาร์ทเครื่องแล้วนะคะ ตัวเครื่องก็นิ่งๆ เดิมๆนะคะ แล้วก็ ดูแล้วนะไม่ได้มีน้ำอะไรไหลเยิ้มออกมานะคะ ประมาณนี้ตัวเครื่องนิ่งๆเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะน็อตก็เป็นน็อตเดิมๆนะคะ ไม่เคยมีการแกะเครื่องคันนี้ไม่เคยมีการผ่าเครื่องมานะคะ ในส่วนของแผ่นเพลทนะคะ ตรงนี้ทรายแจ้งทุกคลิปเลยไฟแนนซ์เขาจะปล่อยสินเชื่อให้เราไหมอยู่ที่แผ่นเพลทตรงนี้ด้วย ถ้าเคยมีการแกะมานะคะ เขาจะตัดเขาจะแบบพิจารณาแบบเยอะมากนะคะ เพราะว่ารถคันนี้เคยมีแบบไม่เดิมเนาะประมาณนี้นะคะ คันนี้ก็คือไม่เคยแกะมาแบตเตอรี่นะคะ ท่านไหนมาซื้อรถกับทรายนะ เราเปลี่ยนลูกใหม่ให้ลูกค้าไปเลยนะคะ สตาร์ท นับนับหนึ่งในวันที่รับรถไปเลยนะคะกองแยกกองโซล่าคันนี้ก็สภาพสวยๆไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มออกมาตัวเครื่องปกตินะคะในส่วนของเลขไมล์นะคันนี้เลขไมล์ก็อยู่ที่ แปดหมื่นแปดพันหกสิบสอง กิโลนะคะ ประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ในส่วนของอ่าหม้อน้ำนะคะ ด้านหน้านะคะโครงหลักรถคันนี้เคยมีการชนหน้ามาหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เปิดฝาหน้าออกมาแล้วนะคะ แน่นอนเลยนะ ชนหรือไม่เคยชนมาต้องมาสังเกตตรงมุมตรงนี้ด้วยนะคะ คือถ้าเคยชนมาแล้วแล้วเขาเคาะออกมาเนาะแล้วมีการทำสีปิดนะคะ ยาแนวสีเปลือกไข่ไก่จากศูนย์ตรงเนี้ยจะไม่มีอยู่แต่คันนี้คือมีเลยทั้งสองฝั่งนะคะคันนี้ก็คือไม่เคยมีการชนหน้ามาเนาะประมาณนี้ แล้วก็น็อตฝากระโปรงด้านในนะคะ สีเดียวสีเดิมกับตัวถังนะคะ ทั้งสองฝั่ง ตัวกระปุกนะคะ ฉีดน้ำฝนนะคะ สภาพสวยๆไม่มีแตกไม่มีร้าวกระปุกหม้อพักน้ำไม่มีรั่วซึม เปิดดูแล้วนะคะ เมื่อสักครู่ก็ไม่มีน้ำที่เป็นน้ำมันย่องย่องลอยอยู่ข้างบนนะคะ ประมาณนี้เนาะก็คือไม่ไม่มีการผสมของในส่วนของน้ำมันในตัวเครื่องเนาะค่ะแล้วก็แบบไม่มีเครื่องรั่วไม่มีหม้อน้ำรั่วประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ท่อแป๊บนะคะ ดูน้ำแอร์น้ำยาแอร์นะคะ ก็ไม่มีอุดตันใดๆคันนี้สวยงามพร้อมใช้เดินดีปกติไม่มีบิดเบี้ยวนะคะแล้วก็ในส่วนของอินเตอร์ไม่มีล้มไม่มีโยกโยเลยนะคะคันนี้คือสวยงามมาก แล้วก็ตัวหม้อลมเบรกนะคะ น้ำมันเบรกนะปั๊มเบรกก็ไม่มีเป็นสนิมใดๆคันนี้สวยงามพร้อมใช้นะคะ ตัวแผงจิ้งหรีดด้านบนนะคะ สีดำเงาไม่ใช่สีดำด้านนะคะถ้าถ้าเป็นสีดำด้านสีแบบด้านๆเนี่ยตรงนี้คือมีการเผาไหม้จากแดดมีการแดดเลียนะเพราะตรงนี้มันเป็นพลาสติกเนาะคันนี้ก็เราจอดรถอยู่ในร่มนะคะ ดูแลรถอย่างดีนะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะคันนี้เปิดประตูทุกบานเลย สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะคันนี้ Toyota Commuter นะคะรถปี สองพันสิบเจ็ด เครื่อง สามพัน เกียร์ manual นะคะ ไมล์ แปดหมื่นแปดพันหกสิบสาม กิโลนะคะ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ท่านไหนสะดวกดาว แปดหมื่น คันนี้ผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นสามพันห สามร้อยแปดสิบสี่ งวดนะคะ สนใจก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามทรายก่อนได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟแนนซ์เรื่องข้อมูลรถนะคะ LINE ID SAI หนึ่งสองเจ็ดเก้าเก้า นะคะ หรือว่าด่วนโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สาม สี่ นะคะสำหรับวันนี้นะคะทรายกับ Toyota Commuter ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าไหนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ถ้าไหนอยากให้กำลังใจฝากคอมเมนต์ด้านล่างมาให้หน่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ